ดำต่อสองเก้านะวัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียตุกรณีนะวัวต่อวัวต่อเข้าได้เสียตุกรณีนะ ไอ้แดงติ้มไปไอ้แดงติ้มไปดำติ้มมาไอ้แดงติ้มไป ตัวแดงเป็นตัวเดินหน้าเป็นตัวยิกจนนี้นะอา อาต่อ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 สองเก้ารอง อาต่อสองเก้ารองนะต่อสองเก้ารองอาต่อต่อต่อ อาต่อสองเก้ารองดำมัดดำต่อดำไม่มาล่ะ เลี้ยวกันเลี้ยวกันเลี้ยวแดงติ้มมาไอ้แดงติ้มมา อารอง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  อากึ่งรองอากึ่งรองฮุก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 รอง อกรองลานะอกรองแดงยกแดงอัด เอากึ่งต่อนะกึ่งต่ออกต่ออกต่อลาอกต่ออกต่อ ดำต่อนะดำต่อ ตัวแดงก็แตกมานะตัวแดงก็แตกมานะ ดำตกอารองนะตัวแดงปลายก็แตกมานะตัวแดงปลายก็แตกมานะตัวแดงปลายก็แตกมานะ ดำต่อละดำต่อ ดำต่อละดำต่อดำต่อ อาต่อสองเก้ารองอาต่อสองเก้ารองอาต่อสองเก้ารอง ไอ้แดงจุกแดงจุกไอ้ดำพลิกว่าเปล่าว่าได้ ตัวดำกับตามีแพร่มีเลือดอะไรกันนะ ไอ้ดำมีต่อไม่ได้ตัวแดงพลิกว่าแล้วไม่ได้ ดำต่อเซ่เลยดำต่อเซ่เลย วันนี้จะต้องบอกปัดเดียววันนั้นก็มันก็เรื่อยๆนะถ้ามาจริง
ตามต่อนะครับ นี่ต่อ ตัวดำมีแพ้ที่ว่าคือว่าตาตัวดำมีแพ้ที่ว่าคือว่าตานะครับ
ปลายก็กว่าแดงนี่แตกเลยนี่นะติดตาตัวดำก็ไอ้ได้ไอ้แดงติ้มไปแดงติ้มแดงติ้มแดงอัดแดงก้มแดงอัดไป ไอ้แดงก้มแดงอัดไป ไอ้แดงอัดไปวัดรองลาวไอ้แดงอัดราคาดันรองเขาตาไม่รองก็ไม่รู้เลย สองเก้ารองลาวสองเก้ารองลาวนา รองแดงเล่นเล่นได้แต่มีรองแดงเล่นเล่นได้นะ อ่าต่อนะต่อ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  หัวรองมาสองสามกูแล้วกันนะอ่าต่อต่อสองเก้าต่อละสองเก้าต่อ ดำต่อนะดำต่อสองเก้าก็มีต่อบ้างนะสองเก้าก็มีต่อ
เดี๋ยวเต็มเต็มตะกี้ตัวดำยืนเย็น มีแค่ที่ว่าคือว่าตาเวียงกัน
ราคาดำตัวสองเก้าแล้วนะดำตัวสองเก้าดำตัวสองเก้า ดำตัวสี่ลายดำจุกดำจุกดำยกดำยกได้ต่อแดงไกลแล้วไปแดงต่อแดงต่อแดงต่อแดงอัดดำเวียงวลบ้าวัดตรงลาดำทิมไป มันไม่น่าร่องพื้นนะไปยิงมันก็น่าร่องเหมือนกันตัวแดงก็ทำได้กัน อาร่อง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 ไอ้ดำก้มไว้แดงเด้อแดงนักนี่นะตานี่แดงนักนี่นะไอ้ดำแควดไว้นะ อ่าต่อแล้วต่อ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 จังหวะกวัดเลี้ยวแดงก็โทรได้นะไม่เยอะจังหวะกวัดเลี้ยวแดงก็โทรได้ เวลาจนป้าไปฮะเซนาทีนะเซนาที ตัวดำมันจนนิ่งกันนะตัวดำจนนิ่งนะ
ตามมาเลยวันนี้นะครับแต่ว่าตัวแดงก็มีลูก
ตัวแดงกันนับนกได้เหมือนกันนะตัวแดงเวลาเวียงเวียงนี่นากินเหมือนกันนะทำไม
มีแค่นาว่านะครับ
ตัวดำนี่บาดแผลอยู่ตัวดำไหนแดงโก้ไปดำวิทดำทิมไอแดงจี้มาตัวแดงตัวดำนี่กิ้วนี่กิ้วแตกแล้วกันนะแต่กิ้วนี่มีรูนะตัวดำแต่กิ้วนี่มีรูนะกลางซ้ายนะ
รองครับ
ไอแดงทิม
ที่มาก่อนครับ อารองอารอง
อารอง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 
อารอง
ไอแดงทิม
แต่ตังเขานะครับไม่จุ่มไม่แดง
ตัวดำมันแต่ตั้งนะไม่ทิมนะตัวแดงมันมีปลายทิมอยู่มั้งนะ
อยู่น้ำนะครับ ไอ้ชาเย็นนะครับตัวดำ
ไอ้ดำจี้ดำก้มไปแล้วไอ้ดำนี่มันได้ตานี่ไอ้ดำดำมันได้ตานี่ก้มดีนะตัวดำมันก้มดีมันนั่นดีนะ ไอ้ดำกอดดำกลางแดงตั้งก้อหัวตรงไอ้แดงกอดแดงจุก รองรอง
ต่อ ต่อต่อ
อ่าต่อแล้วนะต่อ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  ดำต่อดำต่อดำต่อรองเก้าแล้ว ไอ้แดงเม่งไอ้ดำยกไอ้แดงลอยแล้วไปไอ้แดงตั้งก้อไอ้ดำก้มเราไอ้แดงยกไอ้แดงอัดแดงกอดแดงต่อแดงต่อแดงก้มเลี้ยวเลี้ยวไอ้ดำก้มไอ้แดงยก อ่าต่อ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 
เดี๋ยวลงนะ
ตัวดำเยอะลงนะตัวดำเยอะลงนะตัวดำเยอะลงนะ เซ่ร่องเซ่ร่อง
รองต่อ รองต่อที่รองครับ ราคายังอยู่ดำครับไอ้ชาเย็นครับ
ราคายังอยู่ตัวดำนะราคายังอยู่ตัวดำนะ
รองที่รอง เดี๋ยวมานะ เอา
ตัวดำตัวตอนนี้ชาเย็นนะชาเย็นนะก้องไก่โกกุ้งเต้นน้ำยางสดนะ อ่าต่อสองเก้ารองอ่าต่อสองเก้ารองอ่าต่อสองเก้ารอง
ที่
ตัวดำอัดไปแล้ว
มีเรื่องรอง มีรองแล้วแดงที่มา
แดงทีมแดงอัดแดงยี่ร้อยมาไม่ได้นะไม่ได้นะตัวดำเปล่าว่าปลาตัวดีนะ อ่ารอง
รองรองรอง ต่อลง
ดำโต๊ะการองนะดำโต๊ะการองดำโต๊ะการอง
เล่ไม่ตัวเองดิกับเล่ไม่ตัวเองดิเก่งไม่ดิ
ไอแดงอัดไอแดงก้มมาเล็กน้อยนะเอ็งจุกไอแดงตั้งก้อไอดำต่อไอดำขึ้นไปอยู่บนไอดำเมงดำก้มมาเล็กน้อย
ยอดยุทธการไล่เจอยอดยุทธการปิดไม่ที่ครับ
อ่ากึ่งต่อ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 
ยอดยุทธการไล่เจอยอดยุทธการปิดไม่ที่
ดำต่อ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 
ไล่เจอยอดยุทธการปิดไม่ที่
อารองเราอารองเรา
ปิดไม่ครับไล่เจอยอดยุทธการนั้นปิดไม่ที่
ราคาสิบห้ากึ่งนะ
เหลืออยู่ เอาเอ็นไม่เจอออกที่ครับไล่เจอยอดยุทธการครับเอาออกเลย
ราคานี่สิบห้ากลึงนะว่ายืนตื้อว่าตื้อเข้านะเวลาจนผ่านไปแล้วนะ เจ็ดนาทีนะเจ็ดนาทีนะ
ต่อกลางต่อ
ตัวดำนี่ไม่ใช่มันไหวติมจะกัดจะกันนะมันไปตั้งเขานะ
เลยแล้ว
ตัวดำบาดแผลอยู่ที่ตัวดำนะบาดแผลนี่อยู่ที่ตัวดำนะ ไอ้ดำก้มเนี่ยมันได้ลูกตาเนี่ยทำไม ตัวดำนี่ลูกตาก้มนี่มันดีนะไอ้ดำจุกไอ้แดงรอยไอ้แดงรอยแดงอีโต้แดงโต้แดงโต้แดงโต้ตัวเลื่อยไอ้ดำยกไอ้ดำยกไอ้ดำก้มไอ้ดำอัดมาตัวแดงจุกเก้ากลางมาตัวแดงอัดตัวแดงรอยมาไอ้ดำยกไอ้ดำยกไอ้แดงกวาดไอ้แดงเดียวตัวแดงตำไหนช่วยว่านี่จังหวะนี่ตัวแดงตำไหนช่วยว่าเลยนะ <coughs>
หกลอง
หกรองเลยหกรองเลยหกรองเลยจังหวะกวาดเลี้ยวตัวแดงตำได้นะมาอีกจังหวะกวาดเลี้ยวตัวแดงตำได้ หกรองเลยหกรองเลยแต่จังหวะไอ้ตัวดำก้มมันตัวดำมันก้มช่วยตาช่วยนะปลายยอดมันไม่ค่อยแตงนั่นเปล่าไรตัวเยตัวแดงนี่มันเติมอยู่มั้งนะปลายยอดนะจังหวะตัวดำกวาดเลี้ยวกวาดเลี้ยวตัวแดงมันทำได้นะตัวแดงมันทำได้นะ
ต่อลองเวียงเวียงเรือกัน
ราคาดันรองเลยหกรองเลยหกรอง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 
เจ็ดลองเจ็ดลอง
หกครึ่งรองเจ็ดรองเลยเจ็ดรองเลยเจ็ดรองเลย ได้ราคาดีๆก็แต่งกินร่องกลางแต่งบังร่องกลางกันนะทำไมอีกนะ ฮะ ไม่บังกับตัวใกล้สองมัน
รองรองรอง
จังหวะกวัดเลี้ยวนี่แดงสู้ได้เลยนี่ แต่เป้นาเราไม่รู้นะถ้ามีเป้นานผมไม่รู้นะ
ขึ้นราคาเบอร์ก่อน
แต่ว่าราคานี่แบบไอ้ยาปุ๊บ
เวียงกันจับจับมาดูนี่นะก็เวียงกันจับจับ ถึงตอนจะลองถึงตอนจะลอง
ตัวแดงนี่มีอาการหอบเหนื่อยเล็กน้อยนะ ไอ้ดำอัดมาไอ้ดำอัดมา เจ็ดครึ่งต่อนะเจ็ดรองนะเจ็ดครึ่งต่อนะเจ็ดรองนะ
เก้านาทีบ้าง
เวลาจนเก้านาทีบ้านนะเก้านาทีบ้านนะ ตัวดำนี่ไอ้ใจเย็นนะตัวแดงนี่เชิงเชิงตัวแดงจีนะว่าไป แดงดุนอัดไปแล้ว
เจ็ดเตี้ย
ออกครับครับออกครับปิดไม่เรียนกับ ตั้งใจว่าพ่อครับมันก็กินไม่ที่นะนี่เวลามาดังหน้าว่าครับกินไม่ครับกินไม่ที่พ่อครับพ่อครับ ได้ที่ว่าพ่อครับกินไม่นะนี่ที่ครับ
ราคาเยอะแต่นะ ไอ้แดงมัดเก้าแดงเมงไอ้ดำจุกไอ้แดงไอ้ดำกัดไอ้แดงร้อยไปล่างไอ้ดำก้มมาเราเจ็ดต่อเราเจ็ดต่อเรา
ต่อดำต่อเจ็ด ดำต่อครึ่ง ลายที่ว่าพ่อครับ พ่อครับ
ดำต่อเรานะดำต่อเรานะราคาเลยดำต่อเรานะ ไอ้แดงก้มแล้วไป ไอ้ดำจุกไอ้ดำจุกไอ้แดงกระตังก้อไอ้แดงกระตังก้อไอ้แดงป่าว่าป่าตัวนี้เหมือนกันไอ้ดำกัดไอ้แดงรอยไอ้แดงรอยไอ้แดงอัดแล้วไปไอ้แดงอัดแล้วไปตัวแดงอัดแดงกอดแดงก้มวัดตรงลาววัดตรงลาววัดตรงลาว อกต่อลาวอกต่อลาวอกรอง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 เจ็ดรอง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  เจ็ดรองเจ็ดรองแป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 ดรอง แปดรองเลยแปดรองแปดรองแปดรองราคาดีๆราคาดีๆอย่าลืมบังกันบ้างนะ แปดรองนะแปดรองแปดรองแปดรองเบอร์ดำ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 
เออดำไปลองเออดำไปลอง
เก้าต่อเก้าต่อเก้าต่อดำต่อเก้าดำต่อเก้า ดำต่อเก้าแปดรองดำต่อเก้าแปดรองเก้าต่อแปดรองเก้าต่อแปดรองตัวดำเยอะลงเยอะทึมนะตัวดำเยอะลงเยอะทึมนะ
แปดดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อแปดเลยดำต่อแปดดำต่อแปด ราคามาดำต่อแปดแล้วนะราคามาดำต่อแปดแล้วนะ ปวดตรงตัวเด็กจีนะวะตัวเด็กตั้งนะวะดำก็อัดมา ตัวดำเหี่ยวลาวนะดำเหี่ยวลาวนะ
ตอนตลอด ดำเดี๋ยวได้
เจ็ดรองละเจ็ดรอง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  ราคานี่ขึ้นลงขึ้นลงนะจังหวะนี้นะราคาขึ้นลงเจ็ดรองเจ็ดรองเจ็ดรองไอ้ดำเมงมา เอาแปดต่อ แปดต่อแปดต่อ ราคาเยอะจะดำนะ ไอ้ดำจุกลาไอ้ดำอัดไอ้แดงกวานแล้วมาไอ้แดงอัดแดงต่อแดงก้มแดงก้มแดงอัดแดงก้มไอ้ดำวิทย์ไอ้แดงจุกแดงอัดแดงรุ่นไปรับเอาตรงไปรองไปรองไปรอง ไปรองยักคอแล้วนะยักคอแล้วเก้ารองเก้ารองเก้ารองเบอร์แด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 งหัวรองรับมาขึ้นเบอร์แล้วหัวรองรับมาขึ้นเบอร์แล้วราคาทิพย์นี่แล้วนะมาจิงโกนี่ราคาทิพย์นี่แล้วนะไม่บังกับไม่โดของตันตันแล้วแหละ แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแปดรองแดงต่อเก้าแปดรอง เก้าต่อเก้าต่อแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อ ผมบอกแล้วตัวแดงมันชวนไอ้แดงติ้มไปไอ้ดำมันละบาดำก้มไอ้แดงรอยแดงอัดแดงกอดแดงกอดแดงเก้าเก้าไอ้แดงก้มดำยกดำอัดดำเก้าเก้าแล้วมาวัดตรงเรานะวัดตรงเราวัดตรงเรา แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ดาวต่อแดงต่อ
เก้าต่อเก้าต่อเก้าต่อแปดรองเก้าต่อแปดรอง
แดงต่อ
แดงต่อแปดลาแปดมีต่อมีรองแปดมีต่อมีรอง ราคารับมาเยอะตัวแดงแล้วบังบังแต่งกินสองข้างกันมั่งนะสมาชิกนะราคารับมาเยอะตัวแดงแล้วบังบังแต่งกินสองข้างกันมั่งนะ
แดงต่อแดงต่อ
เจ็ดต่อละแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแล้วราคาไล่มาแดงต่อละราคาไล่มาแดงต่อละนะ ตอนนี้หัวตื้อหัวตื้อเข้านะเวลาชนกาพันไปแล้วสิบสามนาทีเวลาชนกาพันไปแล้วสิบสามนาทีครับแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด แดงต่อเจ็ดอกคลึงมีรองหกคลึงก็มีต่อหกคลึงมีต่อหกคลึงต่อนะแดงต่อคลึงแดงต่อคลึงตัวแดงนี่มันโซ่ได้ตุกตามันโซ่ไม่ได้ตาเดียวเวลาเดี๋ยวมันก้มเลยนะมัน
เริ่มรับแดงต่อ
แต่กวานเลี้ยวแดงทำได้เสมอนะกวานเลี้ยวแดงทำได้เสมอ อยากก่อแดงติ้มเฮ้ยแดงอกต่อแดงอกต่อจะบอกเลย
แดงต่อกับแดงต่อ
แดงตกเลยแดงตกแดงตก
ต่อ อ่า
อกรองแล้วอกรองแล้วอกรองแล้วตัวดำเดินอัดมา
เอาตัวดำตัวหัวมา
<coughs> ตัวดำตื้อว่ามาอกรองแล้วอกรองแล้ว ไอ้ดำต้อแดงติ้ม ไอ้แดงไม่แดงอัดไปแล้วนะ เจ็ดตกรองเจ็ดตกรองเจ็ดตกรองแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
แดงต่อ
ราคาแดงต่อนะแดงต่อเจ็ดอกรองนะสมาชิกนะ
ต่อเราแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงตกแล้วนะแดงตกแล้วนะแดงตกแล้ว
ต่อ เยียงได้เยียงได้เยียงกัน ลองนะ
เจ็ดรองแล้ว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 
นี่หัวมั่วทั้งวันเลยนะเรียกเลยแล้ว
ราคาขึ้นลงขึ้นลงเลยนะราคาขึ้นลงขึ้นลงเลยนะ
เจ็ดลองครับแปดต่อจะลองแดงต่อแปด ลอง เอาจะลอง
ตัวดำเมงอยู่บนลานนะตัวดำเมงอยู่บนลาน
ว่าเรา
ตัวดำถือว่าจะเข้าเก้นเวลานะเจ็ดรองเจ็ดรองเจ็ดรอง
ลอง
แดงต่อแปดเจ็ดครึ่งรองแล้วนะตัวดำถือเก้นมานะตัวดำถือเก้นมานะ แปดรองแล้วนะแปดรองแปดรอง แดงต่อเก้าแปดรอง
ต่อแดงต่อ
ตัวดำถือเก้นมาแล้ว
เชิงเชิงนะครับตัวเดินนี้
ตัวแดงตัวต่อจังหวะนี้นะโคเชิงเชิงนะ ตัวดำตัวรองนี่ชายเย็น
ต่อแดงต่อ ตามเลยว่าเดินเดินได้ดีระวังตัวรัว
<coughs> ตัวดำเดินนั้นเวลานะตัวดำเดินรุ่นมา
มา
แดงต่อนะแดงต่อ
ราคาแดงต่อแปดต่อเจ็ดรอง
แดงต่อแปดจัดรองแล้วนะแดงต่อแปดจัดรองนะแดงต่อแปดจัดรอง
เกียร์รองครับ แปดต่อ
แดงต่อแปดจัดรองนะแดงต่อแปดจัดรองนะตัวดำจี้ติ้มไปที่ ไอ้ดำก้มเวลานะดำก้ม หัวตรงลาวนะหัวตรงลาวนะหัวตรง แปดต่อแปดต่อแปดต่อ หัวตรงกับตัวแดงตำได้ช่วยนะจังหวะนี้นะจังหวะนี้นะพี่ ไอแดงอัด
แดงต่อ
แดงอัดไปแดงอัดไปตื้อหัวตรงไปนะอัดไป แดงต่อเจ็ดอกรองนะแดงต่อเจ็ดอกรอง แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดอกรองนะ
ต่อแดงต่อ ต่อแดงต่อ แดงขึ้นมา
ไอแดงทิมเวลาแดงทิมแดงอัดไป อกมีเด็กรองนะเจ็ดโต๊ะรองนะเจ็ดโต๊ะรอง ไอ้ดำกอดดำก้มมาละนะดำก้มมาละ
อ๋อเรียว
เลี้ยวกันเลี้ยวกัน วัดตรงลาววัดตรงลาวตัวแดงนี่ปลายเข้ากลางซ้ายนี่จิกเม็ดแล้วนะตัวแดงปลายเข้ากลางซ้ายนี่จิกนะไอ้แดงก้มแดงอัด
นี่ครับ ครับพอครับ
ตัวดำเมงกอดอยู่บนตัวดำกอดช่วยตรงนี้นี่
ฟังเลยอยู่ไหม
ตัวดำตื้อช่วย
ถ้าไม่ฟังไม่เลยก็ออกไปก่อนก็ได้ครับ คนนี้ก็ลอง
ตัวดำตื้อช่วยนะตัวดำตื้อช่วยนะจังหวะนี้
ลองครับ
เจ็ดรองนะเจ็ดรองไปควันอยากรองเจ็ด
ต่อจะลอง
ตัวแดงเชิงเชิงตัวดำชายเย็นนะตัวแดงเชิงเชิงตัวดำชายเย็น
คู่นี้ก็เป็นคู่ที่สามนะครับวันนี้ว่ามีแปดคู่สนามสมหวังสเตเดียมเลยครับ
ราคาอยู่ที่ตัวแดง
เบียร์ที่ต่างโตต่างกายนะครับ
กอดกันไอ้แดงเจ็บปวดตรงลาววัดตรงลาว
ไอ้แดงลอง
ไปรองไอ้ดำยอกไอ้ดำยอกไอ้แดงควานไอ้แดงเวียนเวียนเวียนกันเวียนกันเวียนกันไก่ก่อแกงวะ ไอ้แดงงัดไปแล้ว ไอ้แดงงัดแดงเต็มวัดตรงลาววัดตรงลาว
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด ต่อแดงต่อ
แดงต่อเจ็ดตัวดำเยอะลงลาวนะตัวดำเยอะลงลาวนะ
เดี๋ยว ต่อดำแดงต่อ
ผมไปจากปลาดิ
หนึ่งครับหนึ่ง
ต่อเจ้าไปเพื่อนไปไหน
หกหนึ่งครับแดงต่อ
หกคลึงต่อลานะแดงโต๊ะคลึงนะแดงโต๊ะคลึง
แดงต่อครับแดงต่อหนึ่ง
ตัวแดงนี่ลูกเวียงมันช่วยช่วยเลยลูกเวียงลูกแรงมันช่วยช่วยเวลาจังหวะกวานกวัดเลี้ยวกันนี่ตัวแดงทำได้ดีกัน แดงโต๊ะคลึงนะแดงโต๊ะคลึงนะ ราคานี่อยู่ที่ตัวแดงนะราคานี่อยู่ที่ตัวแดงนะหกคลึงนะ หกคลึงร่องนะเจ็ดต่อนะ
ต่อคือร่อง มีรองแล้ว
เจ็ดก็มีเรียกร้องมั่งนะเจ็ดก็มีเรียกร้องมั่ง
ดูว่าเธอเขานะครับที่ไหนที่น้อง
เวลาชนป้านไปแล้วสิบเก้านาทีครับสิบเก้านาที
นาทีสิบเก้านาที เข้าหมดไป
ไอ้ดำก้อนลังก้อนลาดำก้อนลังก้อนลา
มา เอาแต่แดงตีว่าแล้ว
ไอ้ดำยอกไอ้ดำโก้มไอ้แดงรอย
ดำเรื่องแดงเรื่อง
เลี้ยวกันเลี้ยวกันรวดตรงลาว
ลองจะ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 ลอง
เจ็ดรอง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 
ลองไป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 
แปดรอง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 ราคาดันรองมาละราคาดันรองมาละราคาดันรองมาละ
เรียกลองไปเรียกลอง
แปดเรียกรองแปดเรียกรองเบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
เอาต่อแดงต่อเก้าไปลองแดงต่อเก้าไปลอง
แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแปดรองแดงต่อเก้าแปดรอง
ต่อไปลองแดงต่อเก้าไปลอง แปดถึงต่อแดงต่อแปดถึงแดงต่อแปด
แดงต่อแปดครึ่งนะแดงต่อแปดครึ่งแดงต่อแปดครึ่ง
แปดลอง แปดถึงต่อ
แดงต่อแปดครึ่งแปดรองนะแดงต่อแปดครึ่งแปดรองเวลาจนกายี่สิบนาทีบ้านนะยี่สิบนาทีบ้านนะ
เดินเดินแต่ว่าวังแต่ไม่แก้เดินเลยเลยเดินประเภทว่าระมัดระวัง แปดถึงครับ แปดลองครับแปดถึงต่อแปดลอง
ไอ้ดำจุกดำจุกดำจุกดำเก้ากลางดำยกลาวไอ้รอร่างพันไอ้แดงต่อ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 ดำวิ่ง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 แล้วมาจิกแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวเกียรติกว่าดำ
เอาดำต่อมา
ต่อว่าต่อเข้าไม่ไม่ไม่ ต่อว่าต่อเข้าไม่นะต่อว่าต่อเข้าไม่นะต่อว่าต่อเข้าไม่นะ ต่อว่าต่อเข้าไม่นะต่อว่าต่อเข้าไม่นะ แดงต่อแป้งนะบังบังกันบ้างนะบังบังกันบ้างนะ บังบังกันบ้างนะบังบังกันบ้างนะบังบังกันบ้างนะ
เป็นรอยลองมันลอยต่อนะเบิ้ลเป็นรอย
เบิร์นแปดร้อยรองนะปันร้อยต่อเบิร์นแปดร้อยรองนะปันร้อยต่อว่านไม้สมาชิกว่านไม้โกนี้ว่านไม้ ปันร้อยรองนะปันร้อยรองปันร้อยรอง ปันร้อยต่อแล้วปันร้อยต่อแล้วปันร้อยต่อแล้ว แดงต่อเบิร์นแปดร้อย แดงต่อเบิร์นแปดร้อยเบิร์นอร่อยรอง
ไปลองแดงต่อเบิ้ลไปลอยเบิ้ลอร่อยลอง
แดงต่อเบิ้ลแปดร้อยเบิ้ลอร่อยรอง แดงต่อเบิ้ลแปดร้อยเบิ้ลอร่อยรอง ตัวดำรองไปแล้วนะตัวดำรองไปแล้วนะ อ๋อดำยกลาแดงอัดแดงต่อแดงต่อแดงต่ออีไปแล้วอีไปแล้วอีไปแล้ว แดงต่อแดงต่อดำวิ่งดำวิ่งแดงได้มาเดียวครั้งที่สองแดงได้มาเดียวครั้งที่สองนะแดงได้มาเดียวนะ
แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
โกเจิงเจิงนับโกเจิงเจิงน้องใบยกกายโกเป็ดนำใจหัวตะนนตันจวยนับได้มาเดียวในเวลา ยี่สิบ
ตัวลอง
เอ็ดนาทีนะยี่สิบเอ็ดนาที
ตัวแดงรอชูเมิน
แดงได้มาเดียวนะแดงรอชูมือมาแดงรอชูมือเลยนะแดงรอชูมือนะ
รอชู
แดงรอชูมือเลยนะ แดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงซุปเปอร์แป้งนะแดงซุปเปอร์แป้ง
แดงรอชู
เฮ้ยเฮ้ยต่อว่าต่อก็ไม่ไม่ ต่อว่าต่อก็ไม่ไม่ไม่ทีนะไม่ทีนะ
ท่อนะแดงไม่ท่อ แดงรอชูแดงรอชูแดง
แดงรอชูมือไปแดงรอชูมือไปแดงรอชูมือ
แดงรอชูแดงรอชู
โคเชิงเชิงคายโคเป็ดนำใจว่าตอนนั้นตันช่วยนะครับได้หมายเดียวนะได้หมายเดียวรอชูมือนะพี่นะรอชูมือไปเลยนะ หวานไหมสมาชิกหวานไหม แดงชนะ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  แดงเป็นควายชนะนะแดงเป็นควายชนะในเวลายี่สิบสองนาทีนะยี่สิบสองนาที โคเชิงเชิงก้องนองใบยกคายโคเป็ดนำใจวัวตะนนตันช่วยนะครับชนะในเวลายี่สิบสองนาทีชิงเงิน หนึ่งพันสองแสนหกหมื่น บาทไปครองยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะพี่นะรอวัวกูต่อไปเลยรอวัวกูต่อไป